สวัสดีครับ สาวก Great Wall Motor นะครับ วันนี้นะครับผม พามาที่ ร้านนะครับ Great Wall Motor นะครับ เป็นเล็กร้านแล้วกันนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แห่งที่ 2 ต่อจากเซ็นทรัลบางนานะครับ ก็จะพาตอนนี้เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะพามาชม ภายในนะครับ ซึ่งภายในข้างในนะครับ เขาจะมีรถ haval H6 นะครับ ตัวท็อปเลยโชว์2สีนะครับ สีน้ำเงิน กับสีดำนะครับ สวยงามทั้งคู่เลย นะครับ ให้ดูนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวม community แห่งใหม่นะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะเขาจะแนะนำ นะครับยินดีต้อนรับตั้ง ให้ข้อมูลรถต่างๆนะครับ มากมายเลย นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี แฟนๆ Great Wall นะครับ เข้ามาชมเยอะแยะเลย เห็นไหม
ใหม่ Haval H6 Hybrid SUV ทุกสิ่งที่คุณ
ซึ่งก็จะมีในส่วนของ ไว้จุดรับรองลูกค้านะครับ ที่แบบจะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็ เข้ามาในส่วนของ ซื้อขายสำหรับใครที่เป็นชอบแบบพวกของที่ระลึกเขาก็มีนะรถโมเดลจำหน่ายนะครับ เล็กๆ เดี๋ยวผมพามาให้ชมกันนี่ เห็นไหม โมเดลเล็กๆ คันสีน้ำเงินก็คือคันนี้ ให้ย่อส่วนลงมาเลย นะครับ มีซันรูฟด้วยนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งรถก็จะไปที่โชว์อยู่ตอนนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่มา แนะนำเยอะแยะเลยนะครับ ต้อนรับนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์พอดีคันนี้เปิดฝาอยู่ นะครับ นี่ภายในใช้เครื่องยนต์ดูจากสเปค น่าจะ 1,500 เทอร์โบ ไฮบริด เห็นไหม ในฝาด้านในนี้ก็เก็บ เสียงด้วย เรียบร้อย บุอย่างดีเลยล่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่ส่วนตัวผมอะ ชอบอะไรที่เงาเงาอยู่แล้ว <laughs> วิ้งวิ้งดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยววันที่ 15 นี้เขาจะมีให้จองแล้วนะ แล้วก็ วันที่ 28 เนี่ยจะเปิด วันที่ 28 มิถุนายนจะเปิดราคาเป็นทางการ นี่เดี๋ยวให้
นะครับ 1.5 เทอร์โบ
ราชการ
เครื่องยนต์ถ้าสังเกตดีๆจะมีการดีไซน์และ
แนะนำนะ
display ที่จัดหมวดหมู่ที่ชัดเจน ตรงด้านขวานะครับจะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเครื่องยนต์ของน้ำมัน เครื่องยนต์สันดาปภายในครับ ไฟฟ้านี่ทำงาน กี่กิโล เรื่องของอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ต้องแจ้งว่า
เดี๋ยวดูภายในหน่อยสิ
ให้มอง กับทางรถเป็นอัตราการใช้ไฟฟ้า
ภายในตอนนี้เขามีเปิดโชว์รูมเปิดให้ดูแล้วนะ มีปิด สิ่งที่ผมมาที่สุดก็คืออะไรวะ นี่ผมเปิดเสียงจะได้ยินเสียงข้างนอกแล้วเดี๋ยวผมปิดแล้วนะ ตอนนี้เขาเปิด ไฟท้ายอยู่ ยังได้ยินใช่ไหม ดูออปชั่นนะครับ มีอะไรบ้าง แมป รอบถ่ายรอบคัน ที่สำคัญที่มันเจ๋งของคันนี้เลยนะกาวฮาวาเนี่ย ที่ผมชอบเลยนะ คือเมนูพื้นฐานกดไว ไวมาก ไปทีเดียวเลยล่ะ ก็ระบบต่างๆถอยจอด มีมาให้เราแค่ตอนกดต้องกดตรงนี้ขึ้นมานะ ตรงนี้จะมีเมนูขึ้นแต่ตอนนี้น่าจะเป็นตัวเขาล็อกไว้ จะเป็นถอยจอด นะครับแล้วก็ ระบบ จอดอัตโนมัติ ตรงนี้นะ ลึกมาก มี LCD เขาจะมีตรงนี้1ตรงนี้2แล้วก็มี ตรงนี้ ที่จะบอกกระจกนะครับ ดีมากภายในก็ อยากให้ คือไม่มันคือรายละเอียดมันเยอะนะครับอยากให้ เข้ามาชมเองเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า รายละเอียดรถมันเยอะนะครับ ถ้า เพื่อนๆที่จะมาชมนะครับ อยากมารับชม ตัวรถจริงๆเนี่ย ก็เข้ามาดูกันเองดีกว่าเพราะว่า น้องๆเจ้าหน้าที่เขาจะให้รายละเอียดได้ดีกว่ามาก นะครับมาดูใน YouTube มัน ไม่ได้เห็นอะไรมากหรอกครับ ความสวยมันก็ไม่ได้สวยเท่าดูเห็นด้วยตานะครับ อย่างไฟท้ายเนี่ยผมแบบ กรี๊ดมาก ชอบสวยมาก นะครับในนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแนะนำ นี่เขาแนะนำเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาแนะนำหมดเลย ภายใน ดีงามมากนะครับก็ นี่คือหนึ่ง community นะครับที่ทาง Great Wall เขา จัดมาให้นะครับ ก็พามาชมคร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะมารับชมนะครับก็ สามารถมาชมได้ที่ นี่เป็นที่ที่2นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ทางด้านซ้ายข้างๆเนี่ยเป็นกสิกร มองไปด้านนี้เป็นเซ็นทรัลนะครับก็มาได้เลยนะครับอยู่ชั้น2นะครับ ที่ ร้านตรงนี้นะครับเกตวอล สำหรับใครที่อยู่โซน บางนาสำโรงสมุทรปราการนะครับก็ เซ็นทรัลบางนานะครับผมยังไม่ได้ไปเลยตอนแรกผมจะไปอยู่ นะครับแต่ที่มาดูที่นี่ใกล้ๆบ้านนะครับก็ เชิญได้เลยนะครับและเห็นว่าจะมีที่ไอคอนสยามด้วยนะครับใครสะดวกไอคอนสยามก็ รอเปิดแล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับ ต้องบอกไว้ว่าที่นี่เขาจะมีบริการ น้ำดื่มกาแฟ เห็นไหม น้ำดื่มกาแฟนมน้ำผลไม้นะครับ ก็มาให้ชมด้วย นี่ครับ โอเคกันนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ